เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ได้กลับมาอยู่กันในเกม Cabal Mobile กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าดันไปเห็นเกมอัปเดตล่าสุดนะครับโอ้โหบอกเลยน่าสนใจจัดก็เลยลองกลับมาเล่นดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าอัปเดตที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปนี้เนี่ยแหละว่ามันน่าสนใจสักขนาดไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปดูอะไรแจ่มๆกันก่อนดีกว่า Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นกลางปีแจกสนั่น Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยอย่างที่เห็นนะครับว่านี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของตัวเกมนะครับเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันที่สิบสี่นี้เองนะโดยเขาจะมีระบบใหม่นะครับเป็นระบบ Soul Stone แล้วก็จะมีเอ่อเป็น dungeon ใหม่เนาะรวมไปถึงการแก้ไขบางอย่างในเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าอีเจ้าอันหลังสุดเนี่ยแหละโคตรดีทีนี้เนี่ยเริ่มต้นนะครับเรามาดูอัปเดตตัวแรกก่อนดีกว่านั่นก็คือเรื่องของเจ้าหิน Soul Stone นั่นเองโดยเจ้าหิน Soul Stone เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมดูดิดูระบบเขาซะก่อนเริ่มจากตรงนี้นะแล้วก็ลากยาวมาเลยโอ้โห บอกเลยว่าโคตรเยอะเอาเป็นว่านะครับถ้าอธิบายในคลิปนี้เลยเนี่ยรับรองว่าเราไม่มีเวลาไปนั่งรีวิวตัวเกมอัปเดตตัวอื่นแน่นอนโอ้โหดูดิยังไม่หมดเลยเนี่ยอะไรนะก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเจ้าระบบหิน Soul Stone ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่ามันจะดันค่าพลังของเราเนี่ยออกมาได้เยอะมากเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันเล่นมันด้วยเรียกได้ว่ามีเงินเท่าไหร่เนี่ยน่าจะหมดกับอีเจ้าตัวนี้ซะหมดเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าตัวกินตังแต่ว่า option มันแจ๋วนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกของอีเจ้า Soul Stone ตัวนี้ให้ตั้งหากเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้อธิบายไปด้วยแล้วก็จะได้สุ่มออฟให้ดูกันด้วยแบบสดๆนะครับจะได้ไม่งงกันด้วยและที่สำคัญเนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่าอีเจ้าหิน Soul Stone ที่ว่าเนี่ยมันสามารถ drop ได้จาก dungeon ในเกมนะครับถึงจะ drop ยากหน่อยก็เถอะแต่ว่าดันเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มี drop หมดเลยนะครับก็จะแบ่งเป็นเกรดๆไปนั่นแหละและที่สำคัญเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาตั้งขายในตลาดได้ด้วยเอาเป็นว่าคลิปแยกก็แล้วกันน่าจะจบที่สุดแล้วนะครับทีนี้อัปเดตต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ dungeon ใหม่ก็คือดันธาตุระดับพิเศษนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นธาตุลมเนี่ยแหละอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นธาตุสุดท้ายแล้วเนาะน่าจะครบสี่ธาตุแล้วซึ่งเหมือนเดิมเนี่ยครับเจ้าดันตัวนี้เนี่ยค่าเข้าก็จะอยู่ที่รอบละ หนึ่งพันห้าร้อย gem เนี่ยครับแต่ว่าเราสามารถซื้อ item กิจกรรมเนี่ยไปแลกตั๋วดันกับ เอ็น พี ซี ตัวยูนได้นี่เจ้าตัวนี้เหมือนเดิมเลยครับผม โดยในส่วนนี้เนี่ยเราจะข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะรู้วิธีการแลกกันอยู่แล้วเนาะซึ่งมันก็เหมือนกันทุกอันเลยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของอัปเดตต่อมาเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือเจ้ากิจกรรมไขปริศนา dungeon แห่งวิญญาณนะครับหรือเอาง่ายๆมันก็คือการลง dungeon เพื่อสะสมตัวอักษรนะครับแล้วก็เอามาแลกกล่องสุ่มนั่นเองโดยในรอบนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าตัวอักษรที่เราได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าสะสมแล้วเอาไปแลกไอเทมเหมือนที่ผ่านมานะแต่มันต้องเอาไปแลกกล่องสุ่มแล้วเอากล่องสุ่มเนี่ยมาเปิดลุ้นอีกทีนึงนะครับซึ่งระยะเวลากิจกรรมนะครับก็เริ่มตั้งแต่อัปเดตเนี่ยเนาะไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้เลยนะครับและวิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายมากเพียงแค่เราลง dungeon ที่เขากำหนดนะครับนี่เขาจะมีแบ่งเอาไว้สองโซนนะโดยตัวอักษรเนี่ยก็จะมีสองชุดนะครับชุดที่หนึ่งก็จะเป็นพวก dungeon ระดับที่มันง่ายหน่อยส่วนชุดที่สองเนี่ยอีเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น dungeon ที่ยากขึ้นมาหน่อยหรือไม่ก็จะเป็นพวก dungeon ที่ใช้ gem ในการลงนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าตัวอักษรเนี่ยก็จะมีสองชุดนั่นแหละอันนี้จะได้ไม่งงกันด้วยนะครับโดย dungeon ง่ายๆเนี่ยครับที่คิดว่าพวกเราน่าจะลงกันได้เนี่ยก็คือชุดแรกซึ่งเขาจะเริ่มตั้งแต่ดันหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะไล่ขึ้นไปนะครับดันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั้งดันเรือดันแมลงเลยนะครับแล้วก็ดันหนึ่งร้อยสามสิบดันปีกเนี่ยก็ได้ด้วยนะรวมไปถึงดันบอลเขียวนะครับแต่ว่ามันจะมีพิเศษนิดนึงก็คือดันบอลส้มเนี่ยไม่ได้เอามาใส่ในกิจกรรมตัวนี้นะครับมันจะข้ามไปดันหุ่นยนต์เลยนั่นเองเนี่ยทีนี้เรามาดูพวกของที่อยู่ในกล่องกันบ้างดีกว่านี่เจ้ากล่องสีม่วงเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นกล่องที่เอ่อพวกสายฟรีนะครับดันง่ายๆลงได้ฟาร์มได้ส่วนอีเจ้ากล่องสีทองเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นดันยากและหรือไม่ก็พวกดันที่ใช้ gem ลงนั่นเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกล่องพิเศษด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าอนุญาตให้แลกได้สิบกล่องต่ออาทิตย์เท่านั้นนะครับรวมไปถึงเจ้าหินพิเศษด้วยนี่เจ้าหินโซคริสตัลนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าแลกได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งครั้งต่ออาทิตย์นะกิจกรรมเนี่ยมาสองอาทิตย์หน่อยๆนะครับก็คือควบสามอาทิตย์เนี่ยเราก็สามารถแลกได้สามเม็ดนั่นเองและยังไม่หมดนะครับยังมีเจ้าอันนี้อะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าแลกได้หนึ่งครั้งนะต่อหนึ่งกิจกรรมเลยนะครับแต่ว่าการแลกเนี่ยคือต้องเอาเจ้าโซคิตันตัวนี้เนี่ยแหละสามเม็ดนะครับมาแลกอันนี้ได้หนึ่งอันและยังไม่หมดนะครับลงมาหน่อยเนี่ยก็จะเจอกับเจ้าเอ่อหิน Soul Stone นะครับระดับเกรดเจ็ดซึ่งระดับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มี drop ในเกมนะมันจะได้จากกิจกรรมเท่านั้นนะครับโดยกิจกรรมตัวแรกเนี่ยก็มาเลยนะผู้ชมก็คือเอาตัวอักษรนะครับอย่างละห้าตัวที่เขากำหนดเอาไว้นะแล้วก็เจ้าหินนะครับสามอย่างอย่างละสิบเม็ดมีหินบวก ultimate นะครับก็คือบวกเขียวเนี่ยแหละแล้วก็จะมีพวกหินดีวายกับหิน chaos อย่างละสิบเม็ดด้วยก็สามารถเอามาแลกเจ้าเอ่อเจ้า Soul Stone เกรดเจ็ดได้นะครับโดยเขาจะเปิดให้แลกอาทิตย์ละหนึ่งเม็ดนะครับรวมแล้วเนี่ยเท่ากับว่ากิจกรรมตัวนี้เราสามารถแลกได้สูงสุดสามเม็ดนั่นเองทีนี้ต่อมานะครับน่าจะหมดละทีนี้เรามาดูของในกล่องกันบ้างดีกว่าโดยเริ่มจากกล่องม่วงนะครับก็คือกล่องสายฟรีที่เราเนี่ยไปฟาร์มได้พวกดันหนึ่งร้อย ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นแหละ ซึ่งของที่อยู่ในกล่องสุ่มตัวนี้นะครับก็จะเริ่มจากเงินเลยเนาะและบอกไว้ก่อนนะครับว่าของในกล่องนี้เนี่ยไม่มีอะไรขายได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับเป็นของผูกมัด ไอ ดี หมดเลย โดยเริ่มจากเงินนะครับก็จะมีเงินตั้งแต่ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ สามสิบ เอ็ม สิบ เอ็ม ห้า เอ็ม สาม เอ็ม ไปจน หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีหิน ดี วาย Converter ด้วยนะครับก็คือหินเจาะ ดี วาย เนี่ยมีทั้งอาวุธชุดแล้วก็มอไซค์เลยด้วย รวมไปถึงเนี่ยครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเอ่อ Enchantment น้ำยาตีบวก โอ้โหมึงใส่อีกแล้วใส่น้ำยาตีบวกมาอีกแล้วมีแบบห้าร้อยแต้มแล้วก็ หนึ่งพัน แต้มเนี่ยครับรวมไปถึง Extreme Core นะครับก็จะมีเวลหนึ่งเวลสองเวลสามนะครับมีน้ำยา Fury เนี่ยเวลสามด้วยแล้วก็จะเป็นเอ่อเจ้าคูปองตัวนี้เนี่ยสีฟ้านะครับแบบยี่สิบใบหลักๆเลยเนี่ยกล่องสายฟรีแม่งก็จะมีแค่นี้เลยเต็มที่เนี่ยก็น่าจะเอาไว้หาพวกเงินแล้วก็เจาะ ดี วาย เนาะเอามาเจาะเล่นกันนะครับทีนี้ลองดูกล่องที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือกล่องพวก dungeon ที่ใช้ gem ลงหรือไม่ก็ดันโหดๆไปเลยเนี่ยบอกเลยว่ามีของ rare ครับผมซึ่งของ rare ที่ว่าเนี่ยมีชิ้นหนึ่งนะแล้วก็ขายได้ด้วยนั่นก็คือเจ้ากันแตก Chaos หรือว่ากันแตกม่วงตัวนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพวก Effector ด้วยนะครับมีขวดเงินเหมือนเดิมแต่ว่าจะเพิ่มรางวัลนะครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ็ม เลยนะรวมไปถึงน้ำยาแต้มตีบวกเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพัน แต้มกับ สามพัน แต้มเลยนะครับและ Extreme Core เนี่ยก็จะเป็นเวลสามเวลสี่แล้วก็เวลห้าเลยนะผู้ชมรวมไปถึงก็มี Inner O ไปด้วยโอ้โหมีแต่ของดีๆอย่างนั้นเลยอะไรครับนี่ทีนี้ต่อมานะครับเจ้ากล่องพิเศษที่บอกเนี่ยก็จะเป็นเจ้ากล่อง Merit Lucky Box นะครับเอาง่ายๆก็คือกล่องสุ่ม Merit นั่นแหละซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะสุ่มนะครับตั้งแต่หนึ่งชิ้นไปจนถึงสี่ชิ้นเลยนะครับทีนี้ลงมาอีกหน่อยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วว่ะเอาเป็นว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับสายฟรีอย่างเราเนี่ยลงดันฟาร์มหาตัวอักษรนะครับเพื่อที่จะเอามาเปิดหาขวดเงิน M แล้วก็เจาะ ดี วาย นะครับหลักๆเนี่ยแม่งมีแค่นี้เลยทีนี้กิจกรรมต่อมาเนี่ยเป็น Daily Mission นะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกันเขาบอกว่ากิจกรรมเนี่ยเริ่มแต่สิบสี่นะไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเหมือนกันเลยแล้วก็วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเขาบอกว่าเอ่ออันนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะเขาให้เราเนี่ยลงดันนะครับเป็นดันธาตุระดับใหม่เลยนะไม่ว่าจะเป็นพวก Flame Nest นะครับหรือว่าเจ้าดันลมที่เพิ่งมารอบนี้เนี่ยแหละเอาง่ายๆก็คือไอ้ดันที่มันใช้ gem ลงรอบละพันห้าร้อย gem นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อลงแล้วเราจะได้รับอีเจ้ากล่องสุ่มเงินตัวนี้เหมือนเดิมเลยโอ้โหเดี๋ยวนะไอ้เจ้ากล่องตัวนี้มันได้ทุกรอบอยู่แล้วที่ไอ้พวกดันพวกนี้เข้านะครับก็คือสุ่มแต่ ห้า เอ็ม ไปจนถึง สิบสอง เอ็ม นั่นแหละอ่ะกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันก็มีแค่นี้นั่นเองนะผู้ชมทีนี้เนี่ยมาถึงอันที่มันเจ๋งแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวที่ว่าเนี่ยมันอยู่ล่างสุดของเกมอัปเดตเลยนะนี่ล่างสุดตรงนี้เลยนะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า ระบบการเอาหินตีบวกนะครับรวมไปถึงหิน Chaos หรือหิน ดี วาย ไปแลกเงิน M ที่ เอ็น พี ซี ตัวยูนเนี่ยเขาได้มีการอัปเดตใหม่นะครับก็คือใช้หินในปริมาณเท่าเดิมแต่ว่าได้เงินที่แลกเนี่ยแบบคูณสองไปเลยอย่างเช่นหินขาวนะครับเราเอาไปแลกเงินได้ปกติเนี่ยเม็ดละ สามแสน ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยสามารถแลกได้ในราคาเม็ดละ หกแสน เลยนะครับหรือแม้แต่หินแดงเนี่ยจากเม็ดละ สองแสน ก็กลายเป็นเม็ดละ สี่แสน เลยนะครับแล้วก็หิน Chaos นะครับกับหิน ดี วาย ที่ปกติแลกไม่ได้เนี่ยตอนนี้ก็แลกได้แล้วนะโดยหิน Chaos เนี่ยจะอยู่ที่เม็ดละ หนึ่ง เอ็ม นะครับแล้วก็หิน ดี วาย เนี่ยจะอยู่ที่เม็ดละ สอง เอ็ม นั่นเองบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยโอ้โหลงดันชื่นใจแน่นอนจากปกตินะถ้าลงดันแล้วแม่งไม่ได้ของ rare เนี่ยคือลงยังไงก็ขาดทุนนะผู้ชมนึกออกไหมและนี่ก็คือเหตุผลที่ผมได้เลิกเล่นไปรอบนึงนะครับลงแม่งทั้งวันทั้งคืนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงปรากฏว่าเจ๊งโอ้โหลงดันไหนแม่งก็เจ๊งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหินที่ drop จากในดันเนี่ยครับสามารถเอามาแลกเงินได้เรียกได้ว่าเบิ้ลแบบคูณสองกันไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีประเด็นนิดนึงนะครับก็คืออีเจ้าการแลกเงินตัวนี้เนี่ยเขาดันใส่วันสิ้นสุดกิจกรรมด้วยนะก็คือหมดวันที่ยี่สิบแปดนะครับซึ่งเอาจริงๆนะผู้ชมถ้าสมมุติว่าหลังวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วเนี่ยการเอาหินมาแลกเงิน M แม่งกลับไปราคาเดิมนะผมบอกเลยว่าคนแม่งหายกันยกเซิร์ฟเหมือนเดิมคือลงยังไงก็ขาดทุนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆเนาะที่หลายคนเนี่ยเลิกเล่นเกมนี้กันไปนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องมารอดูหลังวันที่ยี่สิบแปดอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับว่าเราจะเล่นเจ้าเกมนี้กันต่อหรือว่าจะ move ไปเกมอื่นเนี่ยโดยในระหว่างนี้นะครับเราก็ต้องมาทดสอบด้วยเพราะว่ามีข่าวแว่วๆเข้ามานะว่ามันเพิ่มจำนวนการแลกเงินของหินตีบวกก็จริงนะครับแต่มันดันไปลดการ drop หินตีบวกที่อยู่ใน dungeon เอาง่ายๆนะสมมุติว่า dungeon หนึ่งเนี่ยเราลงได้หินตีบวกอยู่ที่ประมาณรอบละสามเม็ดถึงสี่เม็ดใช่ไหมพออีเจ้ากิจกรรมตัวนี้มันเข้ามาเนี่ยมันดันไปลดนะครับเหลือรอบหนึ่งประมาณเม็ดสองเม็ดหรือบางรอบเนี่ยไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะฮะอันนี้เนี่ยแค่ข่าวลือเฉยๆนะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องลองไปทดสอบลงจริงดูนะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูทีละดันเลยนะผู้ชมเราจะได้ดูไปด้วยนะครับว่าสถานการณ์ dungeon แต่ละดันตอนนี้เนี่ยมันยังคุ้มค่าที่จะลงอยู่ไหมนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเกมอัปเดตที่บอกว่าน่าสนใจนั่นเองนะครับและสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม